โอ้ยเสียดายคลิปเฮ็ดกับข้าวข่อยเด้
ให้เขาไปแล้วถ้า 5 ปีผ่านมาจะเอาคืนแล้วให้พระออก
มัน บ่เก็บข้อมูลให้ข่อยอุตส่าห์เป็นนางตำโปกโปก
โอ้แล้วที่เนี่ยเยอะมากนะตั้ง100 กว่าไร่อ่ะ ขยับมาในพื้นที่กระบี่หน่อยคุณผู้ชมรอบนี้นะคะรู้พิกัดแล้วค่ะคลิปใน
น้ำพริกน้ำพริกพี่น้อง นะคะ
TikTok ที่มีการขุดถล่มวิจารณ์กันอย่างหนักเลยที่ชาวต่างชาติถือปลานกแก้วเป็นพวงเลยแบบนี้คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่ามันผิดเพราะว่าจับปลาในเขตหวงห้ามค่ะ
น้ำพริกปลากระป๋อง เอาไม่เป็นไร น่าเจี๊ยบไหมน้ำพริกปลากระป๋อง ข้าวสวยร้อนๆกับแตงกวา
มันผิดจริงๆและตอนนี้ล่าสุดนะคะหลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ไปในโลกออนไลน์เขาบอกประมาณ 5 ตัวได้
โอ้ยบรรยากาศก็ได้ เนาะ โอ้ยแมวค่อยก็เหงาเงาเงา
เรือมันลอยลำอยู่กลางทะเลเนี่ยแหละค่ะและยังมีการใช้มีดแทง
มันจะเหงาทำไมนักหนาเหงาอยู่ตัวเดียวตัวอื่นเขาก็ไม่เหงานะลูกอ่ะ
หัวปลาไหลเข้าไปอีกหนึ่งตัวตอนนี้รู้พิกัดแล้วอยู่ในบริเวณทะเลเกาะพีพีอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ค่ะ
มา ที่รัก ทานข้าวนะคะ ทานข้าวกับ
ซึ่งจุดนี้มันเป็นเขตอุทยานเป็นเขตหวงห้ามห้ามจับปลาแม้แต่
ข้าวสวยแตงกวา อุ้ย เสียงดังแท้เนี่ยเสียงดังฟังชัดแท้
ชนิดเดียวมันมีความผิดนะคะตอนนี้ก็เห็นบอกว่าเจ้าหน้าที่มีการไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สภ.เกาะพีพี
เสียงดังฟังชัดแท้ เนี่ยเสียงดังฟังชัดแท้ เสียงดังฟังชัดแท้เนี่ย
แล้วก็ทราบแล้วด้วยนะคะว่าเรือลำดังกล่าวนั้นเป็นของใครค่ะ
เนี่ยมันเป็นตาตีด้วยนะมันเป็นตาตีด้วยเนี่ยมันเสียงดังฟังชัดแท้ไอ้เงินเนี่ย
มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะคะว่าทำไมผู้ประกอบการเรือท้องถิ่นถึงไม่แจ้งนักท่องเที่ยวไปว่าปลานกแก้วมันจับไม่ได้มันเสียระบบนิเวศเพราะว่าเขามีปลาที่คนเขาจะคอยไปกัดแทะเอาปะการังที่มันตายแล้วเป็นการฟอกทะเลด้วยอ่ะ
นอนกอดแม่ทุกคืนเลยลูกอะนอนกอดแม่ อันนี้นอนซุกผ้าห่มอยู่จ้ะ เห็นแล้วนะ เห็นแล้วนะ อ่ะไป เดี๋ยวแม่จะกินข้าวละ
จะสร้างทรายนะเขาบอกว่าในแต่ละปีเนี่ยคือปลานกแก้วที่มันไปกัดไอ้ซากปะการังที่มันตายแล้วมันขับถ่ายมาเป็นผงผงผงเนี่ยคือมันเป็นร้อยกิโลเลยนะต่อปีเนี่ยนะแล้วระบบนิเวศมันจะเสียถ้าคุณไปจับปลานกแก้วคนในพื้นที่รู้ดีที่สุดต้องแจ้งต้องเตือนนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่ดีกว่าคุณผู้ชมครับช่วงหน้าพาไปดูที่ชลบุรีอันนี้มีเหตุอุกอาจ2โจรบุกไปแล้วเอาปืนจี้ชิงทรัพย์นะฮะแล้วยิงเข้าใส่
ทานกับน้ำพริกนะ
ผู้เสียหายบาดเจ็บด้วยระดมเจ้าหน้าที่กู้ภัยพาไปส่งโรงพยาบาล
สำหรับคนไทยต้องมีน้ำพริก น้ำพริกน้ำพริก
ล่าตัวคนก่อเหตุอยู่ฮะ
<coughs> ไหนแมวอะอง
อภิลักขิตสมัยศรีสมเด็จพระพันปีสิริสยาม 90 พรรษาครบบรรจบยาม ทั่วเขตคามน้อมประนตบทมา ขอพระองค์ทรงพระเจริญสวัสดิ์จริยาวัตรขจรไกลแผ่ไพศาลวอนไตรรัตน์ปัดป้องผองภัยพาทรงสำราญพละเลิศประเสริฐ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้ากลุ่มบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน
น้ำพริก ไม่ต้องแมวอ่ะ
ดื่มเหล้าเป็นหนึ่งในสาเหตุของโรคมะเร็ง ซึ่งไม่ใช่แค่มะเร็งตับ
นะชิมก่อน
แต่ยังมีมะเร็งกระเพาะอาหาร
พริกพริกพริก
มะเร็งหลอดอาหาร และมะเร็งเต้านม เข้าพรรษานี้เลิกเหล้าเลิกเอามะเร็งเข้าร้าน
เฮ้ย
ไปรู้กันเลยสิคะ
เพื่อนกันเฉยๆเลยเบส บอกแล้วใช่ไหมที่เจอทุกวันอังคารวันอังคารวันฟู้ดแพนด้าลดสูงสุด 90% พร้อมส่งฟรีทั้งวันทั้งแอปวันอังคารวันฟู้ดแพนด้าถึง 30 สิงหาคมนี้สั่งเลย
อร่อย
พอได้อยู่ใกล้ๆ
หอมพริกขั่วกระเทียมขั่ว
ผมจึงเห็นว่า นายเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน
แหมอยากได้อะไร
อืม
อยากให้เราอยู่ด้วยกันไปนานๆครับ สุขสันต์วันแม่รักแม่นะครับ
วันแม่ปีนี้ใส่ใจคนที่คุณรักด้วยแบรนด์
กลับมาอีกครั้งกับการแข่งขันเพื่อค้นหาสุดยอดนักธุรกิจแบ่งปัน
ขอต้อนรับเข้าสู่ We World Thailand Season 4
กับกติกาใหม่ที่ตื่นเต้นเร้าใจมากกว่าเดิม
โปรดฟังให้ฟัง
พบกับการต่อสู้อย่างดุเดือดด้วยการนำเสนอแผนธุรกิจที่ให้ประโยชน์กับสังคมและใส่ใจสิ่งแวดล้อม
มีความชัดเจนให้อะไรกับสังคม
เพื่อชิงเงินรางวัล2 ล้านบาทจะวินหรือใครจะต้องกลับบ้านไปก่อนติดตาม
นั่นนั่น โอ้ยมันเผ็ด มันกินไม่ได้
ซีซั่น4เริ่มตอนแรก 13 สิงหาคมนี้